านเวอร์มิดเอาทุกเราขับรถไปดีกว่านะ h e is still in the class ในห้องเรียนเงียบดี The leerlingen s c h r i j e n นักเรียนกำลังเขียนหนังสืออยู่ h e is warm vandaag วันนี้ร้อน Anna will swimmen Anna จะไปไว่ายน้ำ Het is zondag. Eva gaat op zondag altijd naar de kerk. Eva het Het regent al de hele dag. Wanneer wordt het toch dag. William wil niet naar buiten. William wil niet naar buiten. Het regent onderweg. Rwang thang. Marta wil naar huis. Marta tonkaan bij baan. Het vliegveld is ver weg. Snaam bin We gaan naar het vliegveld met de auto. เราไปสนามบินโดยรถยนต์ฟินก๊ u กนิวท f ว i ซีฟินกำลังดูทีวีห้ขาดสตราสลาเป็นอีกสักครู่เขาจะไปนอน f r a n โกขาดเฟอร์เฮาเ n นฟรังโกจะย้ายบ้าน f r a n ก l เลสต์เดอะกรันต์ฟรก์กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ไฮไลท์ over politics เข้าอ่านเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเฟร็ดขาดนาร์สโคลเฟร็ดกำลังจะไปโรงเรียนไฮเฮฟต์เลสดอสเซสเซียเขามีชั่วโมงเรียนจนถึงหกโมงเย็นกาเบรียลมาร์ก อินออบดรักกาเรียวกำลังทำตามคำสั่งครูเครีรีเลสเันด็อกเตอร์ฟอร์แกรีรีกำลังอ่านหนังสือให้ลูกสาวฟังแกรีรีวอนท์บายเฮดสตรันต์แกรีรีอาศัยอยู่ติดกับชายหาดไฮวิลเฮดลิฟส ฟรซแต่เขาอยากจะย้ายบ้านจีนากาดฟั l e ที่จชอบดูทีวีเธอชอบฟังโปรแกรมส์ over d e r หลอนชอบดูรายการเกี่ยวกับสัตว์เกรซช i e t v a ฟั r o รุ t ต n เกรซไม่ชอบกินผักเ h e f ิด d ok ่านิดเล็กกรลอนบอกว่ามันไม่อร่อย Har ิตไร e ์อินเอ็นฟรัชตวากน์ฮิขับรถบรรทุกฮันมีส์จานดิปโลมาเก a l ์ฮันได้ใบประกาศนียบัตรแล้ว Hai hat neu werken. เขาจะไปทํางานละตอนนี้ Hanna eat krach fish. Hanna ชอบกินปลา Sie holt die fish von dem a r k t ล่อนไปซื้อปลาที่ตลาด Hanna Markt har haus s c h o n ฮานาทำความสะอาดบ้านฮาร์โรชอิสนิชอเลนฮาร์โรไม่อยู่คนเดียวไฮเอฟซ์เอ็นพาร์ทเนอร์เขามีแฟนอยู่ด้วยฮารีอิสเคฟัลล์ฮารีล้มไฮเอฟซ์ป้านเขารู้สึกเจ็บ Hasan maakt zijn brommer. Hasan som rot cekajanyon kong kau. Het wiel is kapot. Ella bakt koekjes. Ella kadang tam kuki. Ze bakt de cookies FOR, haar kinderen. Lon อบขนมคุกกี้ให้ลูกๆของหลอนเอ็มมาดูดเอิ้นอบไลดิงเอ็มมากำลังศึกษาต่อเอ็มมาสเรีย์อัลลัสอบเอ็มมาจดบันทึกทุกอย่างเลยดาร์นาคาร์ส์สลาเปนหลังจากนั้นเธอก็จะเข้านอนเอ็มมาวัาส์ฮาร์ฮันเดน เอ็มมาล้างมือของหลอนจัวคาะเอเดนหลอนกำลังจะรปทานอาหารเออร์อ g ส b อินเ n b บร e n นบเบนมีขโมยขึ้นบ้านเบน h ห้เบลท์เดอะพอลิซีเขาจึงโทรแจ้งตำรวจ